สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยแปดพันไมล์สายใยสู่ชุมชน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตการพึ่งตนเอง จากตำบลที่เข้าร่วมโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้จัดทำขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ โดยตำบลที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติตนตามนั้นมีหัวใจในการดำเนินงานก็คือการน้อมนำเอาแนวพระราชดำริมาเป็นแนวปฏิบัติ การมีส่วนร่วมของชุมชน การให้ความรู้และสรุปเป็นองค์ความรู้ชุมชนโดยไม่ใช้เงินนำหน้าค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ตำบลหัวถนนจังหวัดกำแพงเพชร หลังจากที่เราทราบถึงวิธีการจัดการน้ำของที่นี่กันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามชมกันค่ะว่าคนที่เนี่ยเขามีวิธีการพึ่งตนเองกันอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
แรงที่ไม่เคยท้อด้วยใจที่ไม่เคยลา รวมพลังเริ่มต้นก้าวมาด้วยความมุ่งหมายเดียวกันแค่อยากแค่อยู่ตรง
คนที่นี่ค่ะเขามีวิธีการพึ่งตนเองด้านพลังงานหลากหลายกันไปตามต้นทุนที่มีอยู่ในแต่ละครัวเรือน อย่างตอนนี้ค่ะเราอยู่กับพี่สนองสุขเกตซึ่งเป็นคนต้นแบบด้านเตาเผาถ่าน สองร้อย ลิตรค่ะ พี่คะเมื่อก่อนที่จะเข้าโครงการรักป่าเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนพี่ทำอะไรอยู่คะ
ก็ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเรื่องของการทำนาเป็นหลัก
อืมทำนา
โดยโดยที่ไม่ไม่เคยคิดว่าจะมีเรื่องของการพึ่งพาตนเอง
อืม
เป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าไอ้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยฟังมามากมายแล้ว
อ๋อเยอะแล้ว
เยอะแยะมาก ก็ไม่เคยได้ปฏิบัติไม่ได้ทำสักที
เหรอคะ เหรอ แล้วโครงการรักป่านี้ใครเป็นคนแนะนำพี่คะ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากปตทนะครับเขามีหนังสือมาให้ทางผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ทางผู้ใหญ่บ้านก็ให้ผมเข้าร่วมประชุม
ค่ะ
ครั้งแรกนี่ก็
สนใจ
ไม่สนใจ
อ่า
คือคำว่ารักป่าสร้างคนเนี่ยหมายถึงว่าเอ๊ะผมจะต้องไปรักป่าเหรอผมต้องไปปลูกป่าเหรอในพื้นที่ของผมมันไม่มี
<laughs> ค่ะ ไม่มีป่า
ไม่มีป่าไม่มีอะไรเลยมีแต่ทุ่งนาตลอด
อ๋อค่ะ
แต่นี้สร้างคนสร้างยังไงผมก็ไม่เคยรู้เรื่องแต่มาสะดุดเรื่องของแปดสิบสี่ตำบลวิถีวิถีพอเพียงตรงนี้ที่จะน้อมถวายทูลเกล้าในหลวง
อืม แล้วพี่เริ่มทำเตาเผาถ่านเนี่ยใครเป็นคนแนะนำทำยังไงอะคะ
ตอนแรกเนี่ยทางปตทเนี่ย
อืม
ให้ไปดูงาน
ค่ะ
ของเรื่องพลังงาน
ที่ ที่ไหน
ที่วังน้ำรัด
วังน้ำรัด
นาขอมวังน้ำรัดที่นครสวรรค์แค่นี้
อืมใกล้ๆนี่เองค่ะ
ครับไปดูแล้วก็ เอากลับมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ก็ลองผิดลองถูกครั้งแรกนี่มีได้ถ่าน ก็มีแต่ขี้เถ้ามาก
แล้วช่วงเวลาที่เอาโครงการนี้มาลองผิดลองถูกเนี่ยมันมีปัญหายังไงบ้างคะที่เราพบเจอระหว่างที่เราปฏิบัติ
เรื่องลองผิดลองถูกเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ ต้องมีความมานะ
อืม
ต้องอดทน
ค่ะอดทนพยายามเนาะ
พยายาม
ค่ะ
เป็นเรื่องของที่จะพึ่งพาตนเองโดยใช้ความคิด
อืม ค่ะคิดเอง
คิดเอง
ลองผิดเองลองถูกเอง
ลองผิด ลองถูกก็อยู่ตลอด
ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนมันลดได้จริงไหมอ่ะพี่มันลดยังไงพี่เอาไปทำอะไรบ้าง
ลดได้ ลดได้หนูก็เปรียบเทียบเลยว่า เอาเรื่องจริงเนี่ยเนาะไม่ต้องไม่
น่ะเรื่องจริงๆเรื่องจริงๆเอาจริงๆค่ะ
ไม่ต้องมีการเปรียบเทียบละเรื่องเรื่องจริงก็คือว่า หนึ่งเราเสีย
ค่ะ
ค่าน้ำอ่ะประปาเนี่ยเดือนละแปดสิบบาทค่าไฟเดือนละสามร้อยกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ค่ารถลูกไปโรงเรียนนั้นเดือนละเจ็ดร้อยบาท
ค่ะ
พอทำเตาเผาถ่านอย่างเงี้ยพอไปรู้แหล่งว่ามันมีรายได้เสริมขึ้นมา
<laughs> ค่ะ
สิ่งที่ตรงเนี้ย ไม่ห่วงแล้ว
อืม ไม่ห่วงยังไงอ่ะ
เรื่องเรื่องไม่ห่วงคือว่าเรื่องของค่าใช้จ่าย
อืมไอ้ตัวนี้มันเสริม
เราสามารถสามารถที่เอารายได้มาทดแทนรายจ่าย
อย่างนี้เราก็สามารถที่จะเก็บวัสดุเหลือใช้ที่มันอยู่บริเวณรอบๆบ้านเนาะเอามาเผาเป็นถ่าน
อ่า
สร้างรายได้เสริมให้กับครัวเรือนได้อีกอย่างนี้เราไปดูกันดีกว่าพี่พี่พาหนูไปดูหน่อยว่าพี่เก็บยังไงเนาะหนูอยากดูบ้างไป
ได้ ครับ
ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน